BeatStars dot com.
กูไม่ปืนกูไม่ปืน กูไม่ตังค์กูมีปืนกูไม่ตังค์กูไม่ปืนยิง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 กูยิงออฟยิงกูมีตังค์กูมีปืนกูโคตรรวยกูมาจากดินกูมาจากดินกูมาจากดินกูมีตังค์มีปืนมีปืนใหญ่มีปืนใหญ่ปืนเล็กหรือเอาปืนอะไร กูจะเอาปืนอะไรดีกูจะเอาปืนอะไรเพราะว่ากูรวยกูรวยกูมีตังค์ทับทับเลยตังค์รวยรวยรวย
เย่
รวย
เย่
รวย
เย่ กูมีแก๊งกูมี
ตังค์
ปืนแดกลีนรวยแดก
มีตังค์รวยตังค์
แม่ง แดกปอ ตบเม็ดยิง แม่งบีไฟยิงเบนเบนเบน
รวย
เบนซีคาร์ดมีเบน ยิงแม่งแก๊งเขียวเหลืองทัว ไปทั่วทัวมีออฟลีนลีนยิงยิง
BeatStars dot com.
แม่งเอาเพื่อนเพื่อนจริงตำรวจไม่เอาเพื่อนกินเพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนตายเลยไม่เอาเพื่อนกินไม่เอาเพื่อนยิง
หนีหนีตำรวจ
เพื่อนทิ้งตังเยอะทิ้งแม่งรวย
เพื่อน
กูมาจาก underground เมาอยู่ในสลัมกูอยู่ในสลัม
เพื่อนกู กูสูบกัญชา สูบฟันกูดูเนื้อดูเนื้อ
บ้านสังกะสีอยู่ในสลัม ดูเนื้อมีเพชรเนื้อเพชรเต็มคอยิงด้วยกูยิงเพชรมีปืนมีปืนกูรวยรวยดมเคกูดมเคดมไออยู่ในสตูดิโอทุกวันทั้งวันทั้งคืนดมไม่นอนไม่
นาฬิกาก็ รวย อยู่ในสตูดิโอ ดมหมดอะ
นอนยังไม่ได้นอน
BeatStars dot com.
ยาแก้ไออ่ะเข้าใจปะ แดกแม่งอ่ะ